นิดหน่อย แต่ก็น่าจะเล่นได้อยู่ ถ้าบอสจะเล่นตอนที่ เราว่างนะ มีคนเสียชีวิต มีคนเสียชีวิตไป1รายโดยไม่ทราบสาเหตุ สาเหตุก็คือหลุด นั่นแหละครับ นี่คือนอนเล่นโคตรเหนื่อย ขนาดนอนยังเหนื่อย <laughs> คิดดู อันนี้อาจจะเป็นการสร้างห้องครั้งสุดท้ายแล้วนะ ของช่วงนี้เลยนะ เพราะว่าบัตรจะหมดแล้วมันเหลือแค่ใบเดียว มันต้องเก็บไปใบนั้น เผื่อจำเป็นจริงๆ แล้วดูนะครับว่าเราจะโหดถึงขนาดไหนเชียว ไปของเราดูดาวดีกว่า ดูท่าไม่น่าจะมีคนหรอกมั้ง อู้ไม่น่าจะมีคนหรอกมั้ง แน่นอนครับว่าถ้าบอกว่ามันไม่มีมันก็ต้องมี ว่าจะไม่มีใครลงคาตูหรอ อ้าวคาตูก็มี เราจะมาตายที่คาตูอีกแล้วเหรอ โอ้โห นี่เหมือนโชว์ฝีมือความกายเขาเห็นอีกแล้ว ทั้งสตรีมทั้งถ่ายคลิปยิ่งค้างกว่าเดิมอีก แต่ช่างเถอะ เราต้องทนได้สิ อุ้ยมีคนฆ่าได้แล้วอ่ะ มันมีคนนอกเข้ามาด้วยไง ก็เลยไม่ค่อยรู้ แบบไม่ค่อยรู้จัก แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ชื่อก็อ่านไม่ค่อยจะทัน เอาจริงๆวันนี้ที่เข้ามาที่รู้จักน่าจะมีแค่4คนที่เราอยู่ด้วยกันในทีมตอนแรก มีคนในแคนอีก2คนแล้วก็มีฟุกแค่นั้น วันนี้ไม่ค่อยมีใครเข้ามา มาช้า <laughs> มันสร้างมาแล้วด้วยเนี่ย รอบสุดท้ายแล้วนะ แต่พักโง่โดนยิงตายตรงนี้แหละ ตรงนี้ยิ่งมีคนลง อยู่มั้ง แต่รู้สึกเหมือนมี คนเหลือตั้ง12คนเนี่ย จาก14ก็เยอะอยู่นะ สวัสดีคนดู200,000คนนะครับ สวัสดีอะไรแบบตาบอด มองผิดไปเอง รู้เสียงเกมมันเบาไป ก็ยังเก็บไม่ได้อยู่ดี ทิ้งอะไรอีกดี โอเค เท่านี้ก่อนแล้วกันไม่มีเป๋า มันไม่มีกระเป๋า ขณะนี้ทางเราก็ได้ทำการเจอกระเป๋า 2 3 4 5 6 7 8 เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำคลิป ตัดต่อด้วยกันนะครับ ทำคลิปตัดต่อด้วยกันนะครับ ทำคลิปตัดต่อด้วยกันนะครับ คือยังไงอะ หมายถึงว่านายจะ บอสจะถ่ายคลิปแล้วก็ไปตัดเอาใช่ป่ะ หรือว่าเราเข้าใจผิด น่าจะถูกแล้วล่ะ มีคนเสียชีวิตเองแล้ว ตั้งใจเล่นหน่อยสิ มันเปลืองบัตรรู้ไหม ทำไมพวกนายไม่ตั้งใจเล่นเลย อ่านชื่อไม่ทัน คนยิ่งน้อยๆอยู่ มันเปลืองบัตรเข้าใจ อุ๊ย รู้สึกได้ว่าเห็นอะไรแวบๆ ไม่รู้นะว่ามีใครเห็นเหมือนกันไหม ที่พูดไม่ตัดหรอครับ อ๋อ ที่พูดอันนี้คือ หมายถึงเสียงพากย์เหรอ เวลาเล่น เสียงพากย์เวลาเล่นก็คือไม่ได้ตัดครับ ก็สดๆแบบนี้แหละครับ เล่นไปพูดไปเลย ไม่มีการตัดต่อ แต่ตัดต่อแค่เพลงกับพวก สีภาพหรือบางส่วน มันก็ตัดเยอะอยู่ แต่ไม่ใช่เสียงพูดอะ คือดีป.3 รวย ก็คนมันรวย <laughs> ต้องกระทืบพวก คือฟันดาบอีก เอาไม่นะ เอาไม่นะ อยากได้เก็บเสียงนะเนี่ย เราจะตายเพราะคนข้างหน้าไหม อ๋อ คลิปอันนั้นก็ ถ้าตัดเสียงอะไร เสียงพูด ถ้าบอสไปถ่ายเสียงพูดเราก็น่าจะพากย์ได้แล้วมั้ง ต้องดู ด้วยครับว่าใช้แอปอะไร จริงๆเข้าไปถามใน Discord ก็ได้นะครับ เพราะว่ามัน Discord มันแชร์หน้าจอได้ จะได้บอกได้เลย เครื่องกระตุกแล้ว เมมจะเต็มอีกแล้ว แล้วทำไมเลือดลดเยอะจัง เลือดลดเยอะจัง ขณะนี้เราวิ่งเก็บกระสุนเนี่ยนะครับ ในขณะนี้คน ไม่เสถียร ในขณะที่คนเหลือ9คนนะครับ เยอะป่ะ9คน เยอะนะ เหลือ8ละ แล้วมันใช่เวลาไม่เสถียรไหม โอ้โห ไม่ดูเวลาเลยเนาะ นี่คืออาการบ่นโทรศัพท์ครับ อีกแล้ว อีกแล้ว ไม่ดูเวลาอีกแล้ว คนบ้าเลยทะเลาะกับโทรศัพท์ คนอย่างเรานี่ไง คนอย่างเรานี่ไงกินทะเลาะกับโทรศัพท์ คนบ้าเท่านั้นแหละที่เขาจะทำได้ ใช่ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นบ้าอยู่ หวังว่าคนที่ รู้จักกับเราจะยังไม่ตายนะ ไอ้พวกที่เข้ามานี่คือโหดทั้งนั้นเลย อาจจะไม่โหดเท่าไหร่หรอก แต่ดูทรงมันโหดอะ แต่ก็จริงทุกคนเขาก็โหดหมดแหละ อ่านคอมเมนต์สิอ่านอยู่ครับ แต่อ่านทันเฉพาะบางอันที่มันขึ้นครับ หรือบางอันก็ลืมดูครับ ให้อ่านคอมเมนต์ใช่ไหม สักครู่นะครับผม อันนี้ก็คือนอน ขี้เกียจ พี่ตัดต่อเพลง อ๋อใช่ครับ ตัดต่อเพลงก็เอาเพลงใส่ครับ วันนี้คนเหลือ7คนแล้ว เครื่องก็ค้างแล้ว เพราะว่าเมมมันจะเต็มแล้วยังไงล่ะ คลิปหนึ่งก็ 2-3 กิกได้แล้วมั้งเนี่ย หวังว่าเราจะตายโง่เหมือนสร้างห้องคราวก่อน ไม่นะ ไม่แน่เราโง่อีกแล้ว ตั้งแต่วิ่งมายังไม่เจอคนเลย แต่นอนจนเมื่อยเลย <laughs> นอนรอคน คิวไปไหม ไม่หรอก จริงๆแล้วเราไม่ได้นอนรอคนหรอก เรานอนรอความตาย รอเขามาฆ่า ไม่นะ เราจะตายแล้ว เราจะตายแล้ว เหรียญอย่างเยอะ เก็บซื้อข้าวไว้จานหนึ่งเนี่ย รอบเกาะมันจะมีเหรียญสักกี่เหรียญวะ ถึง40ไหม น่าจะเกิน อาจจะประมาณเกือบ100 เยอะเกิน สัก30 80 ตอนแรกนึกว่ามีคนชุบ แต่ก็งงอยู่มันชุบยังไงวะ เกือบแล้วไหมล่ะ จะตายตรงนี้อีกแล้ว ใช่ใช่ลืมดูคน เกือบตาย มันมองไม่เห็นเลย อ้าว โง่ตายอีกแล้ว ไอตัวนี้ดันเก่งแล้วมันเป็นคนจากข้างนอกเข้ามา คนที่เรารู้จักจะสู้ได้หรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยครับ ไม่ค่อยอยากเล่นกับคนนอกเท่าไหร่ ไม่รู้มันจะพูดยังไงดี แต่มันไม่ค่อยแบบ คุ้นชิน เอาจริงๆอะสู้ใครเขาไม่ได้เลย ถ้าให้สู้กับคนในห้องที่เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คนนี้ก็สู้ไม่ได้พี่ แต่เมื่อกี้ลืมดู มองไม่เห็น เนื่องด้วยเราก็ stream ตอนเช้าเนาะ แสงก็เข้า ด้วย ตายโง่อีกแล้ว เมื่อกี้ อ๋อ จะรอคนมา ใช่ เจอจริง เจอจริง อิงโอน สวัสดีคนดู 300,000 คนนะครับ เอาจริงๆเนี่ย เขามาโผล่ใน stream เราเนี่ย เขาก็ไม่เห็น stream เราหรอก เพราะว่า เขาไม่รู้จักเรา เขาไม่รู้จักเรา เศร้าเนี่ย เศร้านิดนึง <laughs> นี่ครับ เราก็ไปดูกันว่าใครจะได้ที่หนึ่งนะครับ ใครตายไปบ้างแล้วก็ไม่รู้เพราะว่าอ่านชื่อไม่ทัน ตอนนี้ เขาชื่ออะไรเนี่ย สมิธซีโร่เหรอ ใช่ สมิธซีโร่ เหลือคนอยู่6คน ดูท่า เล่นไฮไลท์โชว์หน่อย หลัก stream ป่ะครับหลัก stream นี่ไม่รู้ครับแต่เล่นไฮไลท์โชว์หน่อยนี่ <laughs> ขอยากเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เพราะว่า ไม่เคยไฮไลท์ครับ ไม่เป็น แบบไม่เป็นทำไม่เป็นแล้วก็ไม่เก่งด้วย ประมาณนั้นนะครับผม คนนี้คงได้ Booyah ของห้องไปมั้งเนี่ย เก็บไปตั้ง4ตัวแล้วจะเยอะสุดในห้องหรือเปล่า ใครตายปะ ใครสักคนตายอ่านไม่ออก บอกไม่ถูกสวัสดีคนดู300,000นะครับ แบบแต่คนนั้นเราไม่รู้จัก ผมอะไร ตีวอแหวน หรือว่าอ่านผิด ผมตึงเหรอ งองูใช่ไหมแต่พิมพ์ผิด นานี้นะครับเราก็รอต่อไปนะครับผม ง่วงนะเนี่ย จริงๆตรงนี้เป็นเวลานอนแล้วก็เอาเวลานอนมา stream แล้วกัน เห็นมีคนบอกว่า stream แบบช่วงเช้าๆกลางวัน อ๋อตึง ก็ครับ ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เก่งแบบเก่งเก่งเก่งแต่ นั่นแหละครับพูดไปงั้นแหละเราไม่เคยฝึกเลย <laughs> เราไม่ได้จริงจังกับเกมขนาดนั้น เขาเน็ตไม่ดีหรือมันยังไงนะคะ หรือว่าเราเน็ตไม่ดี เห็นคนอื่นวาร์ปได้ด้วย คนเหลือ5คน เอา จะปิด stream ยังครับยังครับ น่าจะ จบห้องนี้ก่อนแล้วก็อาจจะเล่นอีกนิดหน่อยแล้วก็ปิด stream ครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็คงไปได้เวลาพักผ่อน เพราะว่าง่วงครับ นอนน้อย นอนน้อยก็เลยง่วง แล้วเขาไม่วิ่งไปที่อื่นหน่อยเหรออยู่แต่ตรงเนี้ย จะไปดูคนอื่นก็ไม่ได้อยากเห็นคนอื่นนะ เอาจริงก็เนี่ยคิดว่า3คนในทีมเราน่าจะยังอยู่ มีฟุก มี OPP ฟุกแล้วก็ โจ๊กเกอร์ F สตาร์ N น่าจะยังอยู่ หรือเปล่าหรือว่าตายไปแล้วสักคนหนึ่ง น่าจะอยู่แหละ สวัสดีคนดู 100,000 คนนะครับ ตกใจตัวที่วิ่งตามข้างหลัง นะครับผมอันนี้เป็นใครก็ไม่รู้เดี๋ยววันนี้ จบ stream ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไปลงแต่ไม่รู้ลงอาทิตย์ไหนเอ๊ะ ลงวันจันทร์หน้าดีกว่า ไวดิ จะได้ไม่เป็นคลิปดองเท่าไหร่ ได้ทั้งคลิปได้ทั้ง stream เลย แล้วก็นี่การสร้างห้องครั้งสุดท้ายล่ะ บอกว่าถ้าจะสร้างอีกทีก็อีกยาวนานแสนนานแสนนาน ถ้าไม่เดือนหน้าก็ปีหน้าแหละ <laughs> นี่ก็จะเข้าสู่ช่วงลอยกระทงนะครับ พอหมดลอยกระทงก็เข้าดาวนะครับ ใครจะเข้าเป็นคู่ใครจะลอยเป็นคู่ก็เชิญเลยครับ อันนี้เราเข้าดาวคนเดียวลอยกระทงคนเดียว ฮ่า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 ทีมคนโสดยกมือขึ้น <laughs> เฮ้ย วงขนาดนี้ยังเหลือคนตั้งเยอะ ที่โล่งนะ อ๋อนั่นไง มีที่ต้นไม้ก็มีตรงนี้ด้วยเปิดจุดมากเลยนะใช้โคโน่นี้ ปีหน้าอะไรครับ ปีหน้าก็2565หรือเปล่า ตู้โดนยิงอย่างวาร์ปเฉยๆเขาน่าจะเน็ตไม่ดี มันก็จะมีเสียงรบกวนบางสิ่งบางอย่างเข้ามาบ้างนะครับ ตอนนี้คนเหลือ4 คนแล้วนะครับอีกคนนึงเอ้า คนหนึ่งตายเพราะอะไรวะ หรือว่าเราลืมอ่าน แล้วนี่เน็ตเขาหรือเน็ตเราไม่ดี ไง น่าจะเน็ตเขาไม่ดีแล้วแหละ อันนั้นน่าจะเป็น GX Star N โจ๊กเกอร์ F เสียชีวิตตายไปแล้วไม่ใช่เสียชีวิตโดนสังหาร อันนั้นก็เหลือ Star N น่าจะไอวอลเขียว กับ ถ้า OPP ฟุกยังอยู่ก็น่าจะไอวอลฟ้า สตาร์เอ็นเสียชีวิตเหลือไอวอลฟ้าตัวเดียว ไอวอลฟ้าคือใคร ฟุกเหรอ ไม่น่าใช่ เฮ้ยทำไมชุดเหมือนในตัวที่มันวิ่งผ่านเราที่สุสานเลยวะ ออกแดงๆ โอ้มางี้ ตัวตึงเปล่า เออไม่ใช่คนละตัว ไม่ตายวะ ใครวะ ไม่ใช่คนที่เรารู้จักทั้งคู่เลย สวย เสียชีวิต อ๋อ คนนี้เอ้ยเก่งเอาไป1ไลค์ ปาระเบิดแม่นอยู่นะเนี่ย ปิดคลิปเลยดีกว่า บ๊ายบายจุกู้